สวัสดีครับผมวันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Godzilla Strike Zone กันนะครับผมไม่พูดมากเพลงเราไปลุยกันเลยกันนะครับผม Let's go
Gentlemen, you are being sent in via Halo Jump. I know many of you have family and loved ones still in the city, and that you want to help. Well, this is your chance.
โอ้ตรงนี้เลยก็ต้องระวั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 งดีๆระวังดีๆระวัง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 เออโอเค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 จับองศาให้ดีๆ โอ้ยชนเต็มๆ <laughs> ขอโทษเพื่อนเฮ้ยโอเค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  อยู่ตรงนี้แหละ ผมจะไม่ขยับไปไหน โอ้โอ้กิ้งก่ายักษ์ What the fuck is that? Help me อืมครับผมฮึบโอ้กิ้งก่ายักษ์เฮ้ยโอเค มาครับพร้อมเอ้ยเอียงเอียงเอ้ยแม่งเย็ดเป็ดฮึบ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 ขึ้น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 โอเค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 ลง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 เสียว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 โอ้โหโอ้ยลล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 โอ้ my god โอ้ยเฉียว Holy shit เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฮึบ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 มาในแอมครับผมฮ่าไม่ธรรมดาโอ้โอ้ไม่ธรรมดาเฮ้ยแม่งชนไปสองรอบก่อน <laughs> ให้ตายดิโอเคถึงพื้นภาคดินยังสำเร็จสสวัสดิสิ้นครับผมโอ้ย let's go ไปกันต่อครับโอเค let's go Oh my god อือหืออือหือพี่กิ้งก่าแม่โอเคพี่กิ้งก่าเล่นอย่างนี้ Oh my god โอ้โห holy shit ดูมันทำแหมโอ้ยเฮ้อคิดว่ารถจะมาทับฉันได้ไม่มีวันสลอกฮิฮิโอเค ลงเอ้ยรถมาจากไหนอือหือ เดี้ยง เดี้ยงอย่างซิโมอย่างซีแรงครับผม <laughs> โอ้ย อ่าฮะ โอลีชีต โดดกระโดดกระโดดยิงยิงกระโดดกระโดดกระโดดยิงยิง อ่าฮะยิงยิง ยิงยิงและกระโดดกระโดดและยิงยิง แต่ตรงนี้จับได้ นี่มีรถอ่าไม่โดน ฮะ ไม่มีวันเป็นรอบสองครับผม พูดได้เลย <laughs> โอ้โห ดูผลงานของก็อดซิลล่า เรียก กันง่ายๆว่าพี่กิ้งก่ายักษ์ โอ้ย โอเคยิงถังขยะตกลงมาแล้วก็ฮึบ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 ขึ้นแบบดิจิตอล โอ้ย ฮึบชึบชึบ ฮึบฮึบโอเค ผ่านมาอย่างได้ไงแบบอย่างสบายสบายชัยโยโหหิวตรงนี้ก็ต้องขึ้น ฮึบยะ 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 เฮ้ยชึบ เฮ้ยจึบเฮ้ยจึบโอเค สมองทรงเตียว อึบมา เฮ้ยยะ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  โอ้โห เสียวปะเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเสียวเสียวเสียว เสียวตกเสียวตกเสียวตก ต้องเดินดีๆต้องเดินดีๆเดินดีๆกระโดดอืมโอเคครับผม ผ่านมาได้โอเค โอเคอย่างสวัสดิภาพ ยิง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  ไปเอาระเบิดโอเค แล้วก็บับ แปะไว้ แล้วก็ยิง อ่าระเบิดเป็นโกโก้คัน จุ่มนมแล้ว อร่อยเลยทันที ใช่ปะเนี่ย <laughs> โอ้ยก้อนหิน ผ่านถล่มไปตอนหน้า กระโดดข้ามไปทางนี้ได้ไหมเนี่ย เอ้ยไม่ได้ <laughs> แม่งเอ้ย คิดว่าคิดว่าจะโดดข้ามได้ ไปไหน เออตรงนั้นหินล้ม เออต้องขึ้นมาทางนี้แล้วก็มาทางนี้ แล้วก็มาทางนี้ ไปทางนี้ เฮ้ยชึบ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 โอเค โอ้ยชีต โอ้โหคำรามเชียร์ อยู่ตรงนั้นสิท่า โอ้โห ดูเท้าอันมหึมาที่เดินผ่านไป และหางอันใหญ่ยาว มหือ ล่ำกำครับผม โอ้ย ลง ชึบ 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 โอ้ย Let's go นานี้ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห มาทางนี้ก็ไม่บอก โอ้โห โอ้โห เดี๋ยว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 อือ มึงนี่เตะหมดทุกอย่างเลย โอ้โห เตะหมด เตะหมดไม่สนลูกใคร วิ่ง วิ่งครับผม วิ่ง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  เฮ้ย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 โอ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 ้ยฮิว บ้าเหรอไม่ใช่ รีบวิ่ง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 วิ่งรีบวิ่งโกยเนบรีบวิ่งโกยเนบเฮ้ยจ้าเฮ้ยจ้าเฮ้ยจ้า ไอ้สัตว์ไม่กระโดดข้ามมาได้ไหมเนี่ยโอ้ยโอ้ย กะว่าก็จะหันไปดูสักหน่อย เปลี่ยนใจดีกว่า <laughs> แม่งเอ้ย เฮ้ยอย่าอย่าเร่งความเร็วเร่งความเร็ว speed jump warrior ยึบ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  ยึบยึบยึบ เฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่า มาดูหน่อยโอ้โห เฮ้ยมึงตีก้อนหินไม่เกรงใจใครแล้วกูก็ตกไอ้บ้าเอ้ย <laughs> ไอ้เหี้ยแม่ง อีกแล้ว ไป ตอนนี้ผมไม่โฟกัส นู่นนั่นนี่ละ โฟกัสแต่ด้านหน้าละ โอ้ยชีต เฮ้ย สองรอบแล้วเด้อ <laughs> ให้ตายดิ ตรงนี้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  ตรงนี้โอ้ยเกือบตก อึบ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 โอ้โห แม่ เตะซะเป็นลูกบอลเลย ไอ้นี่ พี่กอซิลล่า ให้ตายดิ โอเค ยิงให้หินตกลงมาแล้วก็ทำเป็นทาง ฮึบฮึบ ฮึบฮึบฮึบโอเค ผ่านมาได้อย่างฉิวเฉียด แบบ ฉิวเฉียดซะ ที่ไหนล่ะแม่งตกไปสักสองรอบเชียว แล้วก็โดนหินลอยมาเข้าหัวอีก แม่งจำได้อย่างดีเลย น่ะไอชิบหาย โอ้ย แปะครับผม แล้วก็ตับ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  มีคนอยู่ด้านใน รีบออกไปแล้วครับ ก่อนที่ พี่กิ้งก่ายักษ์ จะมา โอเค ทุกคนมาแล้ว ยิงเรียกสัญญาณขอความช่วยเหลือ จากเฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์ <laughs> ไม่กูเลิกพูดดีกว่า ยิ่งพูดยิ่งทำให้เสียบรรยากาศ ครับผม มาแล้ว ยังไม่หยุดพูดอีก <laughs>
Good to go! Move out!
เรียบร้อยภารกิจสำเร็จเสร็จสิ้นครับผม ไปกันต่อ ติงไอโยกัมเบกบูบูเบเบเย่ เฮ้ let's go let's go let's go เฮ้ยชึบมา ลงน้ำของช็อตเงี้ยๆช็อตเงี้ยๆแน่นอน เฮ้ยชึบกระโดดข้าม เฮ้ย กระโดดไม่ติดไอ้บ้าเอ้ย ฮึ เซ็ง เฮ้ยจุบจุบจุบ เราต้องระวัง เราต้องระวังให้มาก รถ รถนี่แหละเกะกะโอ้ยเจอแล้ว ยิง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 โอเค ลงน้ำได้อย่างสบายแล้ว แม่งเอ้ย เมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้น ก็ยังไม่รู้ตัวเลย เฮ้ ไม่ก็ว่าไปนั่น ครับผม เฮ้ยจ้ะเฮ้ยจ้ะ ฮึบ ฮึบน่ะ เฮ้ยชึบ เฮ้ยชึบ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 เฮ้ยชึบชึบชึบเฮ้ยชับชับชับ ตึ๊บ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  ฮึบฮึบฮึบ ฮึบน่ะ โอเคเล็งเล็งเล็งดีเฮ้ยเจ็บปั๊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 บโอเค เฮ้ยยะโอ้แม่งต้องขึ้นที่สูงอีกแล้ว โอ้โหทางนี้ เออกระเดิบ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  กระเดิบกระเดิบ เฮ้ยโอ้โอเค ผ่านมาได้ครับผม ตึบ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 เฮ้ยอย่า จบจบจบตรงนี้ต้องเล็งให้ดีๆ งั้นเดี๋ยวตก โอเค เอาเอาเอายิงดิ โอเค เรียบร้อยครับผม จู่ๆก็หาไม่ได้บอก โอ้ my god เดี๋ยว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 ตึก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  ตึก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 โอ้โห โอ้โห โอ้ย วิ่ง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 นะครับผมวิ่งนะครับผมโอ้โหไม่กระโดดหลบได้ไง ดูหน่อย ไม่เห็นอะไรเลยโอเคไปต่อ <laughs> เหมือนเดิม โอ้ย <laughs> แม่ง กูยังโอ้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 โหรุนแรงรุนแรงเฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์ ชีพ เอาเรื่องครับผม โอ้โห ดูมันเตะสิครับ ปากเหม็น <laughs> เนี่ยจะคำรามทำไมวะ ภารกิจสำเร็จเสร็จสิ้นครับผมโอเคครับแล้วแต่ทุกคนจะชอบกันนะครับผม บ๊ายบายครับผม แม่ เล่นเอาซับ ตายไปหลายรอบเชียว <laughs> กูรักกู